กะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของลุงใหญ่นะ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อตอนเช้าๆ พี่น้องเนาะ พ้อกับลุงใหญ่ ลุงใหญ่ก็อยู่ฮ้านตัดผมของลุงใหญ่เนาะ มื้อนี้เนาะ ก็ทันได้ออกไปทางนอกเนาะพี่น้องเนาะ วีนี้ก็มียายวอนเพิ่นมาตัดผมนำลุงใหญ่ เพิ่นก็ว่า โอ้ย ลุงใหญ่เอ้ย อยากร้องเพลงจักเพลง เพิ่นว่า ก็เลยลุงใหญ่ก็จัดไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ่ายคลิปเพิ่น คลิปถ่ายแบบขำๆ เลยพี่น้อง <laughs> ถ่ายแบบเล่นๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะถ่ายยาอ้ายเพิ่นก่อน เพราะว่าอ้ายเพิ่นอยากร้องเพลง เพิ่นว่าถ้าร้องดีลุงใหญ่ก็สิให้ค่าตัดผมเลย แบบตัดฟรีไปเลยพี่น้อง ถ้าร้องบ่ดีก็เอาเงินคือเก่า <laughs> เว้าเล่นๆ พี่น้องเนาะ กะยาอ้ายเพิ่นอยากร้องเพลงก็จัดไปเลยพี่น้องเนาะ
ร้องลองเบิ่งเลยอ่ะเพิ่นสิร้องเพลงหยัง
เอา เดี๋ยว เดี๋ยวข่อยขอนำแน่ อันนี้
นมนอน
ผู้บ่าวเพิ่นมาแต่ทางใดนี่นะ เออ เพิ่นจะมาเปิดอัลบั้มใหม่บ่หรือว่า เออ จะมาโชว์เสียงเพิ่น
เพลงกินนมนอน
เอาตามสบาย
พร้อมนะบ่
เอาพร้อม เอา
จักเป็นอีหยัง ห่างกาย
มือจะชัดในมือเลยดีๆ เออ
ตั้งแต่เริ่มเฒ่า โดดบ่คือเก่าคือหลัง กินข้าวบ่แซ่บ นอนบ่หลับเข้าใจอุกอัง จะเป็นนำหยัง คือจังอยากกินอันนั้น
พี่น้องเอ้ย
น้องหลาแจ่มจันทร์ ให้อ้ายกินแน่เด้ล่ะ ขออันนั้นนะ สิไลบ่นอจอมขวัญ ขอกินนมนอน หวังอ่อนให้อ้ายในนุ่งคาน อยากกินหวานหวาน
มาเคาะมาหยังได้แม่
เฮ็ดตาซอยเด้อเพิ่น บ่ได้ขอแนวอื่น คนยืนอ้ายได้ดี ขอกินนมนอนส่ำนี้ คนดีให้ได้บ่เพิ่น คันสิกินเหล้า สิกินเบียร์ ย้านเสียเงินหลายขึ้น เลยจะขอหน้ามุน เมียแพงซื้อให้กินแน่ล่ะ หากเป็นอีหยัง คือจังอยากกินแท้ๆ ตั้งแต่เริ่มแก่ คืออยากแต่หนุ่มแท้นา คันได้กินนมนอน คือสิมีแฮงดอกว่า คนอื่นสิคือข่อยบ่นะ ตกค่ำแลงมา ว่าจะกินนมนอน เออ จบแล้ว
เออ สุดยอด สุดยอด สุดยอดพี่น้อง
โอ้ย ร้องสดเนาะ อันนี้ก็เป็นทาง
เนาะพี่น้อง นี่คือ
บอกทาง FC เพิ่นแน่
ชื่อวอน
อันนี้คือยาอ้ายวอนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้มาโชว์เสียงสดๆ พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้มา โดย ไผสนใจติดต่อเนาะ
ติดต่อมาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยาอ้ายวอนร้องสดๆ พี่น้อง
ตามห้างได้
เอา เพิ่นขอจัดอีกเพลงหนึ่งพี่น้องเนาะ อ้ายเพิ่น
พร้อมแล้ว เอา คนร้องแล้วพร้อมแล้ว คนร้องแล้วพร้อมแล้วบ่
สาวงามสมสา ไล่มาเห็นแล้วเป็นจริง ว่าทรงงามหมดทุกสิ่ง สมเป็นยอดหญิง สวยจริงทุกอย่าง อ้ายขอเอ่ยถาม คนงามตอบอ้ายเด้อนาง มีแฟนหรือยังอ้างว้าง ขอให้นางตอบอ้ายตามตรง ทั้งฮักทั้งห่วง พุ่มพวงสวรรค์พุนพาง ถ้าไล่น้องมาแนบข้าง อ้ายจะบ่วาง ให้ลืมพะวง อาเดียว อ้ายจะบ่เกี่ยว ยิ่งไล่ให้ลุง จะฮักเพียงน้อง นี่อย่างมั่นคง จะซื่อจะตรง ต่อสาวพุนพาง ไล่ยินบ่น้อง เสียงอ้ายฮ้องเป็นเพลงกองส่ง ด้วยฮักด้วยความลุ่มหลง จึงฮ้องเพลงส่ง บอกนวลน้องนาง เพียงเท่านี้อ้ายขอ ให้น้องรออ้ายอีกเดือนหนึ่ง ค่าดองทองคำบ่ถึง ขอยืมโพดก่อนสามไว้ อ้ายจะแต่งแท้ อ้ายจะบ่แปร เป็นหลายใจ หากอ้ายนั้นผิดคำสัญญาไว้ ลงโทษอ้ายไล่เด้อสาวพุนพาง จบแล้ว
สุดยอดพี่น้อง <laughs> สุดยอด สุด พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้มาถ่ายคลิปหลิ้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ตั้งลุงใหญ่มื้อนี้ก็ยังบ่ได้ออกไปไสเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ตื่นนอนมาก็มีทางบ่าววอนเพิ่นเนาะ เข้ามาตัดผมนำลุงใหญ่ ก็เลยเพิ่นอยากร้องเพลงเพิ่นว่าเนาะ ก็ร้องเพลงคำๆ เพิ่นไปม่วนๆ เพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้ถ่ายคลิปให้เพิ่นเล็กๆ น้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งรับชมเพิ่นเนาะ ก็คือว่านั่นแหละพี่น้องเนาะ ถ่ายแบบค่ำๆ ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็ยังบ่ได้ออกไปทางนอกเนาะ เฮาก็เข้ามาทางเฮือนแม่น้องคอปเตอร์ เพราะว่าช่างเพิ่นก็ได้เฮ็ดเฮือนให้แม่น้องคอปเตอร์เพิ่นเนาะ ทางนี้ก็ทางบ่าววอนเพิ่นก็ได้ฮ้องเพลงสดๆ ไปแล้วพี่น้องเนาะ ก็ฟังไปเสียงเพิ่นเป็นแนวใดพี่น้อง ติชมเข้ามาได้เนาะ
มานี่ก็ต้องกินน้ำหวานเอา
โอ้ เพิ่นมีของขวัญพี่น้อง แม่น้องคอปเตอร์เอาของขวัญให้เพิ่นแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็ เฮากะทางนี้ก็คือป่าใหญ่เนาะ เฮากะทันได้ออกไปข้างนอกพี่น้องเนาะ มาเบิ่งทางบรรยากาศทางเฮือนแม่น้องคอปเตอร์ เพราะว่าช่างเพิ่นได้เฮ็ดเฮือนให้แม่น้องคอปเตอร์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว อ้ายตา โอ้ย เฮ็ดหยังลูกนะ สบายดีป้าลุงอยู่ โอ้ เฮือนไผนี่ เฮือนน้องต้าบ่ โอ้ กินหยังแต่เช้าแท้ลูก กินน้ำเป๊ปซี่ โอ้ย คือกินน้ำเป๊ปซี่แต่เช้าแท้นี่นะ อ๋อ น้องต้าตื่นนอนมา มาหยังนี่ มากินน้ำเป๊ปซี่นี่แหละ บ่ได้มาเฮ็ดเฮือนบ่
กินน้ำเป๊ปซี่มาเฮ็ดเฮือน
มาเฮ็ดเฮือน เฮือนไผนี่นะ ฮะ เฮือน
เฮือนไผ
เฮือนไผลูก
บอกใหญ่ไหม เฮือนน้องต้า
เฮือนน้องต้า
ไอเตอร์ไปไส ไอเตอร์นะ
ไอเตอร์ไปขุดกะปูจับเด้อเต้
โอ้ ไปขุดกะปู โอ้ย ไปหาขุดกะปูติ ต้าคือบ่ไปนำอ้ายซะ
นอน นอน นอนแดด
ฮ้อนแดด <laughs> ฮ้อนแดด ฮ้อนแดดจักได้ ยังเช้าอยู่นะ พี่น้อง นั่นนี่ก็คือเฮือนแม่น้องคอปเตอร์ เพิ่นก็ได้เฮ็ดโบกไปเรียบร้อยแล้วท่านพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็คือทางในมีสองห้องเนาะ ลุงใหญ่ก็ยังบ่ได้ออกไปไสพี่น้องมื้อนี้เนาะ กะกิจกรรมของลุงใหญ่ก็คือตื่นนอนมาก็คือตัดผมพี่น้อง ทันได้ออกไปไสเนาะ เพราะว่าตัดผมแล้วก็มีย่าอ้ายวอนเพิ่นเนาะ เพิ่นมาตัดผมนำลุงใหญ่ แล้วเพิ่นก็ขอ โอ้ ลุงใหญ่เอ้ย ถ่ายให้แหน่เด้อ ว่าอยากฮ้องเพลงสดๆ เพิ่นว่าเนาะ เฮาก็ฮ้องเพลง เพิ่นก็ฮ้องเพลงไปสองเพลงเรียนติดกันพี่น้อง <laughs> ฮ้องแบบค่ำๆ ไปเนาะ เฮาก็จับบรรยากาศตอนเช้าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลุงใหญ่ก็ว่าสิได้ออกไปข้างนอกอยู่ พี่น้องก็ฟังเบิ่งก่อน เพราะว่ามื้อนี้ก็คือฝนสิตกครึ้มๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาถ่ายคลิปเล่นแถวเฮือนแม่น้องคอปเตอร์เนาะ เพราะว่าช่างเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดเฮือนเพิ่นเนาะ ทางเฮาก็ยังบ่ได้ออกไปพี่น้องเนาะ ฮับเบิ่งฮับชม เดี๋ยวลุงใหญ่จะสิได้ออกไปข้างนอกอยู่ สวยจักหน่อยหา แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าสิได้ไปทางใดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันก็ยังเช้าๆ อยู่พี่น้องเนาะ ยายวอนเพิ่นมาตัดผมก็เลย <laughs> เพิ่นอยากฮ้องเพลงแบบนะ ลุงใหญ่เอ้ย ขอจับคลิปให้เด้อ อยากฮ้องเพลงสดๆ จักบาทโชว์เสียงพี่น้องได้เป็นแนวใดเนาะ ติชมเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ หากเพิ่นก็ฮ้องค่ำๆ นี่ดอกนะ ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลุงใหญ่ก็ถ่ายแบบเล่นๆ ค่ำๆ ไปก่อนพี่น้องเนาะ ทางเฮากะได้ ได้แบบว่าทันได้ออกไปข้างนอก ก็เลยจับบรรยากาศแถวเฮือนลุงใหญ่ ก็มาเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดเฮือนแม่น้องคอปเตอร์ไปก่อนเนาะ เฮาก็สิได้ล่ำลาพี่น้องไปคลิปนี้เนาะ ขอสุดท้ายนี่ก็ขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้อง FC ของลุงใหญ่เบิดทุกท่านทุกครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข สร้างลุกปลุกขึ้น ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เย็นเป็นสุข บ่ให้เจ็บบ่ให้จนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮง มั่นยืน มั่นยืนพี่น้อง กล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง